อีกหนึ่งจุดเช็คอินของเชียงใหม่ก็ห่างจาก ตัวเชียงใหม่ประมาณหกสิบโลนะคะ สวัสดีจ้าวันนี้อันพามาแอววัดบ้านเด่นนะคะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าห่างจากอำเภอพร้าวประมาณสิบหกกิโลเมตรนะเจ้าก็ตรงนี้ก็เส้น สันทรายแม่ริมเส้นเก่านะคะแต่ถนนสี่เลนแล้วนะมาง่ายนะคะตรงนี้ก็อีกหนึ่งจุดเช็คอินของอำเภอเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะเดี๋ยวอันจะพาไปดูบริเวณข้างในของแต่ละที่นะจ๊ะในรอบสิบสองปีนะคะ ก็วัดอลังมากๆเลยค่ะก่อสร้างขึ้นมาใหม่เยอะแยะมากมายค่ะ ส่วนพระธาตุด้านหลังนะคะแต่ละองค์นี้ก็ตอนอันมาครั้งแรกยังสร้างยังไม่เสร็จนะเมื่อสิบสองปีที่แล้วนะจ๊ะตอนนี้สร้างเสร็จหมดแล้วนะแต่อันมีเวลาสองชั่วโมงนะคะทางวัดปิดหกโมงเย็นนะคะเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดสิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นนะคะ ถ้ามาช่วงเช้ากับช่วงเย็นนี่อากาศก็จะบ่ฮ้อนเท่าใดนะคะแต่ถ้ามากลางวันก็พกหมวกพกพกร่มมาให้น้อยนึงนะจ๊ะ แต่ถ้าเข้าไปในอุโบสถในโบสถ์ก็ต้องถอดหมวกนะเดี๋ยวอันจะพาไปตรงนี้นะคะประธานแบบ สวยสดงดงามนะคะแต่ศิลปะนี่จะ เป็นล้านนาผสมเมียนมานะคะ ช่างนี่ก็น่าจะมาจาก พี่น้องทางเมียนมามาสร้างนะจ๊ะด้านศิลปะจะ มาเป็นห้องอย่างอะ กึ่งลายกนกและกึ่งศิลปะทางโน้นนะคะ โอ้ยพระประธานนะคะสวยงามมากๆวิจิตรมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอันจะพา ชมข้างบนสวยไหม สลุงสลุง ใหญ่โตมโหฬารมากค่ะ ด้านข้างก็จะเป็น รูปเหมือนของพระเกจินะคะครูบาอาจารย์ สายวิปัสสนากรรมฐานนะคะ แต่ละองค์นะคะ สวยไหม ตรงนี้สีม่วงนะคะ อ่านกยูงข้างบนนะคะ ตรงนั้นสีขาว สวยมากๆเลยค่ะเนี่ย อ่านี่สีม่วงๆนะคะตรงนั้นองค์นั้นสีขาวนะคะ อันนี้เขาเรียกนกในพุทธตำนานนะคะ ข้างบนเป็นพระธาตุนะแต่เขาปิดไว้นะคะขึ้นไปไม่ได้นะคะ อ๋อข้างบนนี่จะรวมพระธาตุนะคะ พระธาตุในประเทศไทยมารวมอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวอันจะขึ้นไปไหว้สาพระธาตุข้างบนนะคะ แต่เก็บภาพก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะปิดหกโมงเย็นนะคะ เอาตรงนี้ก็สวยมากๆเนาะ นักท่องเที่ยวแทบไม่มีนะคะ เพราะว่ามันเย็นแล้วมันสี่โมงเย็นแล้วนะคะ เป็นไม้สักนะคะ สักทองสวยมากๆนะคะ สวยสดงดงามมากนะคะ ถ้าอันพาเที่ยวไม่ทั่วไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่ามันกว้างมากๆนะคะข้างบนเป็นเจดีย์ธาตุนะคะ มีตั้งแต่พระธาตุพนม พระธาตุไอ้ศักดิ์สิทธิ์ใหญ่ๆในประเทศไทยก็จะมารวมอยู่ข้างบนนะคะเดี๋ยวด้วยความที่เราเป็นกล้องมือถือนะคะ ไม่ไม่สามารถถ่ายแบบเขาเรียกอะไร ถ่ายเต็มองค์ได้ค่ะ แต่สามารถถ่ายบริเวณโดยรอบๆนี้ได้นะ เดี๋ยวอันจะพาขึ้นไปไหว้พระประธานข้างบนนะคะ สวยมากๆค่ะ ไม่ต้องรอให้มีบุญแล้วค่อยมาถึงค่ะ ขับรถมาก็ถึงค่ะ ไม่ต้องพกบุญมาก็ได้ บุญมาข้างหน้านะคะ นะคะ สวยวิจิตรมากๆเป็นแก้วนะคะ แก้วสวยนะคะ ถ้าแบบเป็นกลางคืนจะระยิบระยับมากๆนะคะ สวย แต่ข้างบน ไม่แน่ใจยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะ ข้างบนนะยังไม่ได้ขึ้นไปนะคะว่า เขาไม่ใส่รองเท้าขึ้น จริงๆก็ใส่ขึ้นได้ แต่เขาแบบขอความกรุณาถอดรองเท้า แต่อันเดินขึ้นไปแล้วนะคะ ร้อน พื้นมันร้อนนะคะ ก็เลยกลัวเท้าพองก็เลยไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวพามาดูไก่ใกล้ๆค่ะ นี่สวยไหมไก่ไก่ไก่ ไก่เอ้ยไก่นะคะ อ่าเป็นแก้วนะคะ สวยมากๆนะคะ อ้าว ส่วนตรงนั้นเป็นนกยูงนะคะอุ้ยมันวิจิตรวิจิตรอ่าพญานาคนะคะ พญานาคพันรอบโบสถ์นะคะ ข้างหลังคือหางพญานาคนะคะ เศียรพญานาคอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน อันนี้คืออันถ่ายด้านหลังนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเรามาสี่โมงเย็นนะคะ อ่าถ้าอันถ่ายข้างหน้ามันจะย้อนแสงนะคะ มณฑปตรงนี้ก็มีองค์พระเศรษฐีนวโกฏอยู่นะคะ อยู่ข้างในนะคะ สวยไหม สวยไหมคะ โอ้ถ้าเรามาผิดพลาดทางเทคนิคนะถ้าเรามาตอนเช้าเราจะสามารถถ่ายรูปและเก็บภาพแบบสวยๆมากๆได้นะคะ แต่ตอนนี้ด้วยความที่มันสี่โมงเย็นแล้วก็มันย้อนแสง เวลาเราถ่ายไอ้ภาพด้านหน้ามันจะไม่เห็นนะมันจะเป็นเงาสะท้อนนะคะอันนี้อันก็จะหลบตามมุมที่มันแบบมีร่มนะคะสามารถแบบอ่าถ่ายบรรยากาศได้นะคะนักท่องเที่ยวก็ บางตานะคะว่ามันสี่โมงเย็นแล้วเนาะ นะคะสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นสัตว์ในเทพนิยายนะคะ ไม่ใช่เทพนิยายหรือพุทธตำนานนะ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ใช่กินนารีแน่ๆเขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ นก กระเวกเออว่ากว่าจะเรียกชื่อได้เนาะ สวยไหม สองตัวนะคะ สวยมากๆนะ พระอาทิตย์เป็นใจนิดหนึ่งนะคะหลบคือพระอาทิตย์หลบเมฆนะคะ เอาละได้โอกาสแล้วค่ะ <laughs> ถ้าเขาไม่หลบเมฆอันไม่สามารถถ่ายได้นะคะเพราะว่ามันย้อนแสงมันจะเบลอหมดเลยนะคะ สวยไหมคะ โน่นน่ะตรงไอ้ตรงโน้นน่ะยังไม่ได้พาไปเลยค่ะตรงที่มีช้างสามเสียนโน่นนะคะ สวยไหม อันเรียกถูกนะคะคือนกสองตัวนี้คือนกกระเวกนะคะ ก็เป็นพญานกกระเวกนะคะ เสกเมตตาธรรมนะคะอันนี้เสกอำนาจธรรม น่าจะขอพรได้นะคะส่วนตรงกลางก็คือครูบาประเทืองนะคะคือคนที่สร้างวัดบ้านเด่นนี้ขึ้นมานะอลังการงานสร้างมากๆค่ะตรงนี้ก็ที่อันบอกคืออีกหนึ่งจุดเช็คอินของเชียงใหม่ก็ห่างจาก ตัวเชียงใหม่ประมาณหกสิบโลนะคะเพราะว่าจากตรงนี้ไปบ้านอันสิบหกโลนะคะจากในเมืองไปบ้านอันมันใช้แปดสิบโลใช่ไหมก็ตัดออกสิบหกโลอ่ะอยู่ตรงนี้ก็ประมาณหกสิบกิโลเมตรจากในอำเภอเมืองมาที่นี่นะคะที่นี่คืออำเภอแม่แตงนะคะแม่แตงเสร็จก็เป็นอำเภอพร้าวนะคะ อันนี้ก็โชคดีพระอาทิตย์เข้าเข้ากลีบเมฆนะคะก็สามารถถ่ายชมบรรยากาศได้เดี๋ยวอันพาไปดูตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ยังไปไม่ถึงนะคะเอาตรงนี้ก็คือนกกระเวกนะคะสองตรงนี้ตรงกลางก็คือครูบาประเทืองนะคะ ในส่วนตรงนี้เขาเรียกนกหัสดีลิงนะคะ ค่ะทั้งสององค์นะอ่าก็คือตรงนั้นคือนกกระเวกนะคนละอันนะคะคนละนกเนาะส่วนอันนี้นกหัสดีลิงนะเราจะเห็นได้ที่เขาใส่ปราสาทปราสาทที่เป็นงานงานพิธีอะไรอะพิธีศพของพระชั้นผู้ใหญ่นะเราจะเห็นนะคะถ้าศัพท์ที่อันเรียกไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะคะอ่าศัพท์ทางสงฆ์อันก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะคะอันภาษาไทยบ้านเนาะอ่ะอันนี้เขาเรียกนกหัสดีลิงค่ะส่วนอันเมื่อกี้คือนกกระเวกนะคะ นกกระเวกกับนกหัสดีลิงต่างกันตรงไหนต่างกันตรงเสียนค่ะอ่านกหัสดีลิงมีเสียนเป็นช้างนะคะแล้วก็สามารถใส่ไปมาได้อันนี้คือรูปปั้นนะคะรูปปั้น <laughs> นะคะมีเสียนเป็นช้างแล้วก็มีงวงนะคะสีสันก็แตกต่างกันไปนะคะเดี๋ยวอันพากลับไปดูนกกระเวกอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะว่าแตกต่างกันยังไง ตอนนี้พระอาทิตย์เข้ากลีบเมฆนะคะก็ถือว่าเป็นบุญของเรา <laughs> อันนี้คือ นกกระเวกมีเสียนค่ะมีเสียนหรือมีหัวเป็นนกเห็นไหมอันนี้เขาเรียกนกกระเวกค่ะปีกหางนะคะอาจจะคล้ายกันนะคะส่วนนกหัสดีลิงก็ตัวเป็นนกเสียนเป็นช้างนะคะสวยมากๆนะคะ องค์นี้เป็นสีชมพูนะสวยมากๆนะคะ โอ้แบบ ยอมใจช่างเลยเนาะประณีตงดงามมากๆค่ะอันนี้คือนก กระเวกนะคะ ส่วนตรงนี้ไม่ใช่นกค่ะเป็นพญานาคนะคะ <laughs> ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะคะพญานาคนะมีซ้ายขวาสวยวิจิตรมากๆค่ะเดี๋ยวอันจะดูด้านซ้ายของอันนะเป็นสีชมพูนะคะ ด้านซ้ายของอันก็เป็นสีชมพูนะคะวิจิตรนะคะที่นี่รู้สึกว่ามีสีม่วงสีฟ้าสีชมพูแล้วมีหลากหลายสีแล้วเป็นสีรุ้งนะคะ อ่า ส่วนมองทะลุต้นตาลไปนะคือว่าบริเวณบ้านแม่แตงนะคะอำเภอแม่แตงนะสวยมากเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนะเขียวชอุ่มไปหมดเลยช่วงนี้หน้าทำนานะคะ อุ้ยข้างในวิจิตรมากๆเลยค่ะเนี่ย สวยมากๆเลยค่ะเนี่ย ในนี้คือพระเจ้าทันใจเดี๋ยวอันจะขอพรนะให้มันได้ดังใจแล้วกันเนาะ นี้ก็เป็นรูปเหมือนของครูบาอาจารย์แต่ละท่านนะคะ โอ้โหเหมือนสแบบตกใจอะเหมือนยันเส้นผมเลยอะ คือถ้าเราไม่สังเกตว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งก็ จะคิดว่าองค์ท่านยังมีชีวิตอยู่นะคะ คำว่าสวยนี่แบบใช้เปลืองมากๆค่ะวัดนี้นะคะ ตรงหน้าเราพระเจ้าเงินทันใจนะคะ อันนี้คือศิลปะพม่านะคะ สวยไหม ทรง มหาจักรพรรดิอะค่ะ ถ้าศิลปะพม่านะคะ เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะเรียกพระมหาจักรพรรดินะคะ ส่วนตรงหน้าเราพระเจ้าเงินทันใจนะ อ่าเดี๋ยวขอพรแล้วกันเนาะ สวยมากๆวิจิตรทุกที่นะคะแต่อันน่าจะพาเดินไม่ทั่วถึงนะคะ โน่นก็ยังไปไม่ถึงนะโน่นก็ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ ถ้าใครมีเวลาก็มาช่วงเช้านะคะทางวัดที่เหมือนที่อันบอกค่ะเปิดเจ็ดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะคะอันนี้ก็จะเกือบจะห้าโมงเย็นได้แล้วเราต้องรีบกลับบ้านนะคะเพราะเรายังไปอีกอำเภอหนึ่งนะตรงนี้อำเภอแม่แตงนะคะบ้านเราอยู่อำเภอพร้าวนะคะเดี๋ยวอันจะพาดูอีกที่สองที่แล้วเราก็จะมุฟกลับบ้านกันเนาะ ใช้คำว่าอันไม่ได้มาเป็นสิบปีนะคะ อลังการนะสวยมากๆที่นี่งบประมาณหลายล้านนะคะ ต้องใช้คำว่าหลายร้อยล้านนะคะเนี่ย อันนี้พระเจ้าทันใจนะคะเดี๋ยวเราขอพรเหมือนกันนะคะ จิตงดงามมากๆมากๆมากๆก็ไก่ล้านตัวนะคะ ใช้คำว่าสวยเปลืองมากๆที่นี่ค่ะ นอกจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังแบบ เออ สวยอะเกินคำบรรยายนะคะ อ่าทุกคนสังเกตเศียรพญานาคไหมคะ ตรงเศียรใช่ไหมเออ ตรงมืออ่ะนะตรงเศียรอ่ะก้มตามนะก้มตามตรงนี้คือตัวมอมนะคะคาบพญานาคอีกทีอันนี้คือศิลปะทางล้านนานะคะเขาเรียกตัวมอมนะคะ ไม่ใช่คล้ายๆกิเลนนะคะก็จะมีลำตัวเหมือนเหมือนนาคอะเหมือนพญานาคนะคะ แล้วก็คาบเศียรพญานาคอีกทีหนึ่งค่ะ วัดทางล้านนานะจะเห็นได้นะคะ ก็อยู่ในพุทธตำนานนะคะเป็นสัตว์ในพุทธตำนานนะคะ หางและลำตัวก็จะไปพันโน่นอะรอบ รอบพระวิหารนั่นแหละค่ะ ที่อันพามาเมื่อกี้ยาวไปถึงโน่นนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น หัวหรือว่าเศียรนะคะ อันนี้เดี๋ยวอันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ลาไปด้วยพญานกกระเวกนะคะ แล้วก็ขอพรบ้างนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคราวหน้าอันจะพามาในตอนเช้านะคะ จะได้พาชมทั่วบริเวณวัดบ้านเด่นนะคะ วัดบ้านเด่นก็ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตงนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ห่างจากตัวเมืองประมาณ หกสิบโลนะตรงดิ้งมาเลยนะ เส้นเส้นสันทรายนะคะ ก็ทะลุบ้านอันเหมือนกันนะ บ้านอันห่างไปอีก สิบหกกิโลค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย